หวังไว้ยังไงครับ หวังว่าจะเอาสักเท่าไหร่ไงครับพอร์ตที่เราต้องการซื้อขนาดยังไงฮะ
ครับ คือโดยทั่วไปนะฮะถ้าดูจากทุนเราเนี่ยเก้าร้อยห้าสิบนะฮะเราน่าจะมีทรัพย์สินสักประมาณหมื่นล้านนะฮะแล้วก็หมื่นล้านเนี่ยก็จะเป็นขนาดที่สามารถที่จะเติบโตได้เร็ว
ครับ
เพราะว่ามีฐานรายได้พอสมควร
ครับ
นะฮะงั้นเราก็มองว่าถ้ามีใครสนใจที่จะให้เราเข้าไปลงทุนเนี่ยในระดับพอร์ตสักหมื่นล้านเนี่ยก็ไม่มีปัญหา
เราสนใจขนาดนั้นเลยฮะ
ครับใช่ครับ
ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โห พอร์ตหมื่นล้านเลยนะตอนนี้ก็กำลังหาอยู่
ครับ ครับกำลังหาอยู่
กำลังหาอยู่ว่ามียังไง
ครับ ครับ
นะครับ เอาล่ะ ใครสนใจก็ลองมาให้มาปรึกษาคุณสติดูแล้วกันนะครับว่าจะมีการซื้อขายกันหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับ
เห็นบอกว่าก่อนหน้านั้นมีข่าวอยู่นะ
ครับ ครับ
ว่าเราจะไปซื้อพอร์ตของเอ่อบลไทยพาณิชย์ซิโก้
ครับ ครับ ครับ
นะครับ เห็นบอกก่อนหน้านั้น แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้
ครับก็เงื่อนไขไม่ตรงกันคือทางผู้ขายเนี่ยเขาอยากจะขายหุ้นมากกว่า
ครับ
ขายความเป็นเจ้าของออกเพราะว่าผิดระเบียบแบงก์ชาตินะแต่ว่าเราเนี่ยต้องการซื้อทรัพย์สิน
ครับ
ก็เลยไม่ลงตัวกัน
เพราะเราเป็นแบงก์อยู่แล้ว
ใช่ครับ
เราเราไม่จำเป็นต้องเอา license เกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่ครับ
สถาบันการเงินมา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับ อันนี้ก็คือในหนึ่งธุรกิจที่เรา
ครับ ครับ
จะเดินหน้าไป
ครับ
อ่ะผมถาม ถ้าเกิดว่าเราได้พอร์ตเข้ามาจริงๆหมื่นล้านสมมุตินะ
ครับ ครับ ครับ
สมมติว่าได้หมื่นล้านเข้ามาจริงๆ
ครับ
โอกาสในอนาคตเราต้องเพิ่มทุนหรืออะไรยังไงหรือเปล่าฮะ
ครับการเพิ่มทุนเนี่ยโดยมาตรฐานทั่วไปนะครับสถาบันการเงินส่วนใหญ่ก็จะมีสินทรัพย์ประมาณสิบเท่าของทุนนะฮะ
ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเราไปถึงหมื่นล้านเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องมาคุยกันเรื่องเพิ่มทุนนะครับอันนี้
แนวทางจะเป็นยังไง
แนวทางในเรื่องการเพิ่มทุนเนี่ยเราก็คงคือแบงก์ก็คงอยากจะคงไว้ที่ สี่สิบเก้า นะครับเพราะจะจะได้มีอำนาจในการบริหารนะครับส่วนผู้ร่วมทุนอื่นๆเนี่ยตอนนี้เรามองโอกาสว่าบ้านเราตอนนี้มี
ครับ
Islamic Set Index แล้ว
ครับ
นะครับซึ่งเราก็พยายามที่จะปรับระบบเราแล้วก็เข้าไปอยู่ในระบบ Islamic Set Index นะครับ
อืม
พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เชื่อว่าคงมีนักลงทุนต่างประเทศเข้ามาแล้วก็ถ้าสนใจลงทุนกับเราก็คงจะเป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับ
อ๋อ ครับ
อีกทางหนึ่งเนี่ยก็อาจจะถ้าสมมุติไม่มีผู้ร่วมทุนภายนอกนะครับผู้ถือหุ้นเดิมก็คงหลังจากที่ผลประกอบการดีแล้วเนี่ยนะฮะผู้ถือหุ้นเดิมก็คงยังจะรักษาหุ้นตัวนี้เอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าไปถึงจุดที่เราจะต้องเพิ่มทุนเนี่ยนะครับก็คงได้รับสนับสนุนกับผู้ถือหุ้นทุกรายนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ เอาละเมื่อกี้บอกแล้วนะครับว่า หนึ่ง ขยายสาขาให้มากขึ้น
ครับ
สอง มาสู่ของเอ่อธุรกิจ ซื้อ
ครับ
ซื้อเอ่อเขาเรียกว่าพอร์ตสินเชื่อ
ครับ
นะครับ แล้วก็เห็นบอกจะมีรุกธุรกิจอีก เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องจักรด้วย
ครับใช่ครับเนื่องจากโอกาสทางธุรกิจเนี่ยนะครับเราก็ยังอยู่ในฐานลูกค้าแบงก์อยู่
ครับ
นะฮะแบงก์เนี่ยก็จะมีฐานลูกค้าสินเชื่ออุตสาหกรรมเยอะนะครับซึ่งฐานลูกค้าสินเชื่ออุตสาหกรรมเนี่ยคงต้องการเครื่องจักรใหม่ๆเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับอันนี้กลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ทำธุรกิจอาหารฮาลาลนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งภาครัฐเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็อยากจะโตอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลนะฮะซึ่งทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นเรื่องใหม่ที่เราอยากเข้าไปแล้วก็เราใส่ไว้เป็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะครับเพราะเรารู้จักลูกค้าอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับโดยเฉพาะอาหารฮาลาลเนี่ยในการใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเงินเนี่ยถ้าเขาใช้เราเนี่ยผลิตภัณฑ์เขาก็จะบริสุทธิ์มากขึ้น
ครับ
นะครับ
มองอนาคตของกลุ่มนี้ยังไง เพราะว่าเป็นกลุ่มที่ยังยังไม่ได้อยู่ในพอร์ต
ใช่ครับ
ณวันนี้ใช่ไหมกลุ่มพวกเกี่ยวเรื่องของอุตสาหกรรม
ใช่ครับ
เอส เอ็ม อีต่างๆ
ใช่ครับ
มองอนาคตไว้ยังไงฮะ
ก็มองในสามปีเนี่ยน่าจะสามารถมีไซส์ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในในพอร์ตหมื่นล้านนะฮะก็อาจจะประมาณสัก สองพัน ล้าน เพราะว่าเครื่องจักรเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเราเฉลี่ยสินเชื่อต่อรายมันจะสูง
โอ้โห ครับ
มันอาจจะขึ้นไประดับสัก สิบถึงยี่สิบ ล้าน
ครับ
นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่การลงทุนซื้อเครื่องมืออุตสาหกรรมปัจจุบันเนี่ยจะเป็นเรื่องการซื้อเทคโนโลยีซะมากกว่า
ครับ
นะครับ
อืม ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบ ผมเรียกเป็นเป็นนิมได้ไหม
ได้ครับ
ขอเรียกเป็นนิมนิดนึงนะฮะ
ได้ครับ
อ่า จะได้สักเท่าไหร่ฮะเครื่องจักรถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์
ครับ
น่าจะน้อยกว่านะ
รถยนต์เนี่ยถ้าเป็นรถยนต์ใหม่ที่แบงก์ใหญ่ทั้งหลายทำอยู่เนี่ยนะครับนิมก็จะอยู่ประมาณสักสองเศษๆ
ครับ ครับ
นะครับถ้าเป็นรถใหม่ที่เป็นภาคสาธารณะที่อมนะทำอยู่เนี่ย
ครับ
อันนี้ก็จะอยู่ประมาณสักสิบ
ครับ
นะครับถ้าเป็นเครื่องจักรตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ทีนี้ผมก็ได้กลุ่มธุรกิจครบแล้วที่เราจะเดินหน้าไป
ครับ
ครบหรือยังฮะ
ครับก็
ผมก็
คงมีอีกเรื่องเดียวครับก็คือเรื่องของความเป็น
มีอะไรเพิ่มเติม ครับ
banking agent ที่เรียนไป
ครับ
นะครับอันนั้นก็คงเป็นอะไรที่เราไปทำธุรกิจให้กับแบงก์เพื่อเพื่อบริการลูกค้าให้กับแบงก์ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นฐานค่าธรรมเนียม
ครับ
ครับก็เป็นธุรกิจใหม่เหมือนกัน
ครับทีนี้แหละจะต้องมาถามแล้วว่าเราจะแบ่งสัดส่วนเป็นยังไงฮะสามปีพอร์ตหมื่นล้าน
ครับ
เมื่อกี้บอกว่าในส่วนของเครื่องจักร
ครับ ครับ
อุตสาหกรรมจะเป็น ยี่สิบ
ครับ
ในส่วนของสินเชื่อรถจะเป็นยังไงฮะ
ครับสินเชื่อรถเนี่ยเราก็คงมีสินเชื่อในภาครถสาธารณะเนี่ยไม่ต่ำกว่าหกสิบ
ครับหกสิบ
นะฮะ นอกนั้นก็จะเป็นสินเชื่อรถยนต์ใช้แล้ว
รถยนต์ใช้แล้ว
ครับ
ครับ ด้วย
ครับ ใช้แล้วนี่ผมหมายหมายความถึง Product เอ ที เอ็ม ของเราด้วยนะครับ
ครับ ทีนี้เนี่ยผมจะถามนิดนึงว่าการรุกธุรกิจสินเชื่อรถยนต์จากนี้ไปยังรุกในส่วนของสาธารณะอยู่
ใช่ครับ
หนึ่งนะฮะ แล้วก็ในส่วนของรายย่อยยังจะรุกหรือเปล่า
ลุกครับ
ในส่วนของรถใช้แล้วนี่จะเอาสักกี่ปี เมื่อก่อนเขายี่สิบปี
ตอนนี้ของเราเนี่ยอยู่ภายใน สิบห้า ปี
ภายใน สิบห้าปี
สิบห้าปีครับ
ครับ
คือคือในเรื่องของการการทำเช่าซื้อรถใช้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังนะครับ
ครับ
ในเรื่องความเป็น Islamic leasing เนี่ยซึ่งมันไม่เหมือนกับคนอื่นเขา
ครับ
คนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้สนใจว่าคุณจะซื้อรถจากที่ไหนหรือว่าคุณจะถูกพ่อค้าหลอก
ครับ
แต่เราด้วยความเป็นอามานะเนี่ยด้วยหลักเราเป็นคนซื้อรถแล้วเราขายให้กับลูกค้าใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ฉะนั้นเราจะต้องรับผิดชอบคุณภาพรถเราคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ
อ๋อ ครับครับ
ฉะนั้นคู่ค้าเราที่เป็นพ่อค้ารถเนี่ยจะต้องมั่นใจว่าเป็นพ่อค้าที่ดีไม่เอาเปรียบผู้บริโภค
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็คืออีกหนึ่งความแตกต่างของการทำธุรกรรมที่อยู่ภายใต้หลักชาริยะห์
อืม ครับ
ครับ
ทีนี้ต้องมาถามแล้วว่านโยบายของภาครัฐ
ครับ
มีส่วนสำคัญที่จะทำให้เราเติบโตหรือเปล่า โดยเฉพาะในส่วนของนโยบาย
ครับ
รถคันแรก
ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในระยะยาวนะฮะ
แต่คือเราไม่ได้เป็น คือเราไม่ค่อยได้ปล่อยสินเชื่อสำหรับรถมือหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมฮะ มันจะได้ได้ผลประโยชน์อะไรยังไง
ครับในสินเชื่อรถมือหนึ่งเนี่ยเราก็คงปล่อยนะครับในในในระดับหนึ่งอย่างเช่นยกตัวอย่างนะฮะชาวไทยมุสลิม
ครับ
ที่อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ถูกตามหลักของเขา
ครับครับ
อันเนี้ยเราทำให้นะฮะคราวนี้ที่ดูว่านโยบายนี้เนี่ยน่าจะสนับสนุนเพราะว่าปัจจุบันปีนี้เรายอดจำหน่ายรถยนต์ภายในประเทศเนี่ยน่าจะอยู่สักประมาณ เก้าแสน นะครับถ้ามีนโยบายนี้ออกมาก็อาจจะเพิ่มขึ้นไปเป็นสักล้านหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเพิ่มไปถึงหลักล้านเนี่ยนั่นหมายความว่าตลาดมันใหญ่ขึ้น
อ่า
มันก็อาจจะมีที่ให้เราที่เข้าไปได้
อ๋อ
ที่ให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีตามที่เราอยากได้นะครับงั้นผมก็ดูว่ามันเป็นโอกาส
ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่าการที่ประชาชนสามารถซื้อรถได้เนี่ยแล้วก็ถ้าสังเกตนะครับรถยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเป็นรถยนต์ที่ให้ความสำคัญเรื่องการใช้พลังงานทดแทนนะฮะเช่นอีโคคาร์นะครับฉะนั้นโอกาสที่คนจะมีรถมีมากขึ้นยอดขายรถมากขึ้นก็น่าจะเป็นโอกาสของเรา
ครับ อืม อ๋อ ในการเข้าไปบริหาร
ครับ
ตรงนี้ด้วยได้
ครับ
เราจะไปลุกในส่วนของเอ่อมือหนึ่งหรือป้ายแดงหรือเปล่าฮะ
คือ
คือมันมันเห็นว่าเป็นโอกาสพอสมควรเหมือนกัน
ครับ ในในในแผนยุทธศาสตร์เนี่ยเราดูว่าเราควรจะมีสินเชื่อไม่น้อยกว่าหมื่นล้านเราถึงจะไปแท็บตลาดนั้นได้
ครับ ครับ
เหตุผลเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเราไปแท็บตลาดที่เป็นยิวต่ำตั้งแต่ต้นเนี่ยนะฮะในช่วงทุนขาขึ้นเนี่ยความเสี่ยงน่าจะสูง
อ๋อ ครับอืม
นะครับสู้เราอยู่ในตลาดที่เรามีความเชี่ยวชาญดีกว่าแล้วก็ได้ผลตอบแทนพอสมควร
ครับ อือฮึ
ผมผมผม ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมติว่าผมมีพอร์ตหมื่นล้าน เฉลี่ยผลตอบแทนประมาณสัก แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ผมสามารถไปทำ yield สี่สักส่วนหนึ่งได้ละ
อ๋อ
เพื่อให้มัน blend
ครับครับครับ
และทั้งพอร์ตเนี่ยมันมันสามารถให้ผลตอบแทนได้ดีนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วฮะ
โดยทั่วไปก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
ครับเพราะฉะนั้น โดยสรุปจากนี้ไปอามินะ จะสามปีคือหมื่นล้าน
ครับ
นะครับแล้ว ในส่วนของนิมจะรักษาไว้ที่
แปดถึงเก้า
แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
นะครับโดยก็ยังต้องการที่จะบริหารพอร์ตใหญ่ๆ
ครับ
อยู่นะครับถ้าเกิดว่าสามารถซื้อพอร์ตใหญ่เข้ามาได้
ใช่ครับ ครับ
ณวันนี้มีโอกาสไหม
ก็ผมมองว่ามีโอกาส เพราะเนื่องจากว่าหนึ่ง ปีนี้แล้วก็ปีต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นช่วงของต้นทุนขาขึ้น
ครับ
นะครับ อันที่สองเนี่ย พอในทุกครั้งที่ต้นทุนขาขึ้นเนี่ยก็จะมีผู้ประกอบการส่วนหนึ่งที่ไม่ค่อยอยากจะทำหรือว่า
ครับ
ผลตอบแทนมันไม่น่าสนใจแล้ว
อืม
ก็อาจจะขายออกหรืออะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
ก็ดูว่าน่าจะเป็นโอกาส แล้วก็อันที่สองนะฮะ ในเรื่องของ พระราชบัญญัติเรื่องของการรับประกันเงินฝาก สถาบันประกันเงินฝาก
ครับ
ที่มีผลบังคับใช้ไป เมื่อเดือนสิงหาต้นเดือนที่ผ่านมา
ครับ
ก็จะทำให้ผมดูว่าต้นทุนน่าจะสูง เพราะเนื่องจากว่าแบงก์พาณิชย์เนี่ยจะเสียลูกค้าออกไปส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วคงจะต้องใช้ pricing เนี่ยดึงลูกค้าเก่าไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
อ่า
ฉะนั้นต้นทุนแบงก์พาณิชย์น่าจะขึ้น
ครับ
ก็จะทำให้การที่คนที่ไปกู้ยืมเงินมาทำ hire purchase น่าจะสูงขึ้น
ครับ
นะครับ
แต่ของเรานี่เรื่องปัญหาต้นทุนนี่ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าจะขึ้นอยู่กับดอกเบี้ย
ไม่มีปัญหา ใช่ครับ
นโยบาย
ใช่ครับ
ของแบงก์ชาติเท่านั้นเพราะเรามีบริษัทแม่เป็นตัวสนับสนุน iBank เดี๋ยวมันจะมีอีกธุรกิจหนึ่งครับที่ผมอ่านเจอมาแล้วผมรู้สึกว่าเออเป็นธุรกิจที่น่าสนใจเห็นบอกจะออกกองทุนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เกี่ยวกับเรื่องกองทุนที่เกี่ยวกับรถ
เป็นเรื่องเป็นเรื่องการระดมทุนมากกว่าฮะ
อ่า ครับครับ
เป็นเรื่องการระดมทุนมากกว่า คือระดมทุนเนี่ยตอนนี้ธนาคารให้ความสำคัญในเรื่องของการออกตราสาร
ครับ
บอนด์ที่เป็น Islamic bond นะฮะเรียกว่าซูกุก
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งซูกุกเนี่ยก็ จะเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่เราสามารถจะระดมทุนได้ นะครับ แล้วก็ในการ
อืม
ออก Islamic bond เนี่ยข้อดีคือว่าถ้าเป็นนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเขาเข้าใจ แล้วเขาจะไม่ไม่ค่อยดู pricing อย่างเดียว
ครับ
นะฮะ เช่น ผมออกซูกุกเพื่อที่จะ funding port รถใหม่
ครับครับ
สมมตินะฮะ รถใหม่ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่า ผมก็ออกบอนด์เพื่อที่จะมาปล่อยรถใหม่
อืม
แล้วผมก็บอกอะว่าผมได้ประมาณเนี้ยสี่
ครับ
บอนด์ผมอาจจะทุนอยู่ประมาณสัก สอง สาม
อ่า
นะฮะ อย่างเงี้ยมีนักลงทุนในใน Middle East เนี่ยสนใจ
ครับ
ถ้าเขาชอบลงทุนในพอร์ตพอร์ตรถนะฮะเขาก็จะเข้ามาลงทุน
ครับ อืม
ดังนั้นมันก็จะเป็นโอกาสของเราอีกอีกโอกาสหนึ่ง
ครับ
นะครับ ในเรื่องของการจัดการต้นทุน
เห็นบอกว่าจะทำตรงนี้ด้วย
ครับ
นะครับเอาละวันนี้ขอบคุณมากครับได้ทั้งหมดสาระแล้วก็เห็นในส่วนของบริษัทว่า หมดปัญหาแล้วในส่วนของเรื่องต้นทุน
ครับ
แล้วก็จากนี้ไปอยู่ที่การขยาย
ใช่ครับ
ธุรกิจเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณสติมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
นี่แหละครับทิศทางของอามานะลิสซิ่งที่วันนี้ปรับบริษัทตัวเองให้แข็งแกร่งได้แล้ว เหลือเพียงแค่การเดินหน้าหาตลาดและลูกค้าเท่านั้น ซึ่งเป้าสินเชื่อ หนึ่งหมื่น ล้านบาทที่ตั้งไว้ คุณสติบอกครับว่าไม่ไกลเกินเอื้อม และจริงๆผมก็ได้ถามคำถามว่า ราคาหุ้นวันนี้ยังต่ำกว่าต้นทุนที่ธนาคารอิสลามเข้าไปซื้อคือ หนึ่งบาทยี่สิบสตางค์ ซึ่งเขามีมุมมองครับว่าถ้าบริษัทไปได้ก็ไม่ยากหรอกครับ ที่ราคาหุ้นจะกลับไปถึงต้นทุนนั้น เพราะทุกอย่างก่อนที่ธนาคารอิสลามจะซื้อ มีการถูกคำนวณถึงความคุ้มค่าไว้หมดแล้ว อยู่ที่คุณผู้ชมจะศึกษาและตัดสินใจเพิ่มเติม สวัสดีครับพี่น้องนักลงทุน